อ่าเกี่ยวตรงจุดรักแร้เนาะอ่า งองอศอกออกมามันจะมีจุดอยู่พอดีนึง อ่า เจ็บไหม อะไรนะ อ๋อ อ่า ตรงเนี้ยตรงตรงข้อพับเลยนะครับมันจะมีร่องบุ๋มอยู่ตรงเนี้ย มันจะมีร่องบุ๋มอยู่ ถ้าคนกล้ามเนื้อหัวไหล่ชัดจะหาได้ง่ายครับ กดไปปุ๊บมันจะแป๊บเลยอ่า กดไปปุ๊บมันจะแป๊บขึ้นมาทันที อ่า โอเค หาจุดกันเจอไหมถ้าไม่เจอเรียกพี่เลี้ยงได้เลย <laughs> อ่า อ่า อยู่ตรงอยู่ตรงกึ่งกลางข้อพับเนาะ ลองกดดูทั้งสองข้างเลย ไม่โดน <laughs> ทำไมหัวเราะ ตื่นเต้น เจอไหมเจอไหม อ่าโอเค เสร็จแล้วก็ ดึงดึงแขนใช่ไหมพี่ อ่า อ่าโยกโยกแขน อ่าเมื่อกี้พี่เขาโยกโยกทางไหนนะ เอางี้เหรอ อ่าด้านข้างอ่ะอันนี้ด้านข้าง <laughs> ผมไม่รู้เมื่อกี้ผมไม่ได้ดู เออ อ๋อ โอเค จับเลยข้อมือมาหน่อยหนึ่งเนาะ อ่า อ่ากระตุกขึ้นมา อ่าพออีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็จับเหมือนกันมือขวาประคองที่ไหล่เนาะ มือซ้ายจับเลยข้อมือมาหน่อยหนึ่ง อ่ากระตุกตรงๆกระตุกขึ้นมาตรงๆอ่า อ่า ฮะ นี่อ่ะ มุมไหนพี่ อ่า
มันตอกถือกู
ล็อกกดกดกดไว้ครับล็อกกดไว้อ่า
มันอยู่ใต้เลย
อ่าเสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วก็ มาฝั่งมาฝั่งซ้ายมือเนาะ งองอมือ อย่างนี้เลย งอเอามือพาดหลัง อ่า งอตรงนี้ นะ ถูกแล้ว ทีนี้ก็เอาหัวเข่าสอดไป สอดไปเข้าไปลึกๆเลย ทีนี้จะล่องล่องปีกสะบักเนาะตรงสะบักใครสะบักจมสะบักอะไรท่านี้ช่วยได้เนาะ ก็จะ นี่ดึงขึ้นมาเลยดึงกระตุกหน่อยนึงดึงกระตุกหน่อยนึง ดึงกระตุกหน่อยนึงดึงกระตุกหน่อยนึง อ่า แก้สะบักจมสะบักอะไรได้เนาะท่านี้เนาะ
เอาสอดสอดมือขวาใต้มือขวาสอดสอดล่าง
อ่า เสร็จแล้วก็ทำอีกข้างหนึ่ง
มือขวาสอดก่อน
สอดอะไร
ต้องโอ้มือสอดนี่มือขวาเออดึงสองเลยดึงเลยเมื่อกี้แหละ
อ๋องัดอีกรอบนึงอ่ะงัดสองรอบอ่ะ อ่ะ อีกทีอีกทีก็เอามือมือขวานะครับมือขวาสอดตรงร่อง แล้วก็ดึง ตึ๊ก ตึ๊ก ตึ๊กอ่ากระตุกดึงขึ้นมา
ดึงเลย อืม
อ่า
อืมอืม
ถ้าคนมีปัญหาก็จะเจ็บหน่อยนึงเนาะ อ่า
ผ่าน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 
เสร็จแล้วเสร็จแล้วก็สลับข้างครับสลับข้าง
ไอ้บอลหมกกูนี่แน่ ไรหรอก
อ่า งอข้อศอกขึ้น หัวเข่าสอดไป กระตุก งัดขึ้น อ่างัดขึ้น
แม่นคันมันเจ็บ
งัดขึ้นเลยอ่า
คันนี้มันเจ็บ
สอดมือเข้าไป เท่าที่เราได้เนาะบางสะบักบางคนมันไม่เหมือนกันอ่า
ขยับขึ้นอีกต้องโอ้ขยับขึ้นอีก เห็นบอลไม่ขึ้นกว่าเก่า
พอเสร็จปุ๊บเอามือซ้ายสอดมาตรงร่อง
เอามือขึ้นอีกเอามือขึ้นอีกเออ
ตรงร่องไอ้ร่องแขนร่องข้อศอกอ่าแล้วก็ งัดขึ้นกึบ
เอา
กึบ
ขวาสอดมานี่
กึบ
มือซ้ายสอด
กึบ กึบอ่า อ่าใครไม่ได้ยกยกมือหาพี่เลี้ยงเลย
ต้องอูลองลองด้านศอกขึ้นมา
ได้กันไหมเอ่ย
อีทางเออทางเออโลศอกเออไม่มันนี่ขึ้นกว่าเก่า เห็นปะ แต่ว่าอาจารย์บอกให้ให้ด้านให้ด้านขึ้นว่ามันติด
ลอง อ่าพอเสร็จแล้วเราก็มาเช็คจุดอีกรอบนึงนะครับ อ่า อ่าเอาแขนขึ้นทั้งสองข้างเช็คจุดตรงทีหนึ่ง ว่ากดลงไปเจ็บอยู่ไหมเบาขึ้นไหม อ่า ยังเจ็บอยู่ไหมเอ่ย
ข้างนี้ก็มีแห้งเลยจัง
อ่าแล้วทีนี้ก็ล่องตรงข้อต่อแขน
นวดดูก็แม่
ระหว่างไหล่เนาะเนี่ยตรงช่วงไหล่ ลองเช็คลองลองเช็คจุดอีกรอบหนึ่งงองอข้อศอกลงไปหาจุดดู ยังเจ็บอยู่ไหม อ่า
บ่หูกัน
พอเราทำไปเสร็จปุ๊บเราลองเช็คดูอีกรอบนึง
พอดีอ่ะ มันก็โอนเจ็บอีหลี ที่มันบ่ค่อยเจ็บ
อ่า
มันบ่แม่นว่าบ่พอมันถูกแล้ว แต่ว่าทางนี้บ่มันมันบ่ค่อยเจ็บไง เออแต่ทางนี้เจ็บเจ็บเจ็บในจังหน่อย เนี่ยเอาอย่าง เออเพราะว่าเพราะว่าสะบัดมันมันเจ็บไง
ต่อไปก็
มันเจ็บของขา
หน้าผีเสื้อหัวไหล่เนาะ
ที่เหมือนกับโอ้บอกว่ามันบ่ขึ้นยังไง ทางมันเลยเจ็บไง
กด บิดกระแทก
เอากดบิดกระแทก
กด บิดกระแทกอ่า
ไม่ใช่ข้างบนสิ
ถ้าถ้าคนมีปัญหาช่วงไหล่ก็เบาๆเขาหน่อยนึงเนาะเขาจะอักเสบ
ไม่ใช่ตรงสะบักหัวไหล่แค่นั้นเนี่ย
กดบิดกระแทกอ่า
แค่หัวไหล่
แค่ตรงหัวไหล่เนาะไม่ไปจุดอื่นนะแค่ตรงหัวไหล่ กดบิดกระแทก กดบิดกระแทกอ่า
แขนไม่เหยียดตรงๆด้วยแขนไม่เหยียดตรงๆ
อ่า ไปช้าๆเนาะ ค่อยๆไปช้าๆ
มันมันโกงมันเป็นมันจะ แข่งมันมันมันแข่งขัน
น่าจะ ปัญหา อ่า ไม่เจ็บแล้วเช็คแล้วอ่าลองหงายครับ ขึ้นมา
ลองลองทำ กองที่จ้างบอก
ต่อไปก็เอามือซ้อมออกมาคลายกล้ามเนื้อ เก้าสิบองศา จะอยู่จะอยู่ตรงกล้ามเนื้อที่มันยึดกับตรงหน้าอกเนาะมัดกล้ามเนื้อตรงนี้เนาะ เราวางมือเฉียงๆไป เหมือนขูดมะพร้าวเลย อ่า หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด